ได้อะไรอย่างนี้ทำก็ทำ
นะ
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
เอาอะไรครับ เอาครับ
ไปไลฟ์ตั้งแต่แรกเลยนะ
อ่ะ
ไลฟ์ตั้งแต่แรกเลยนะ โอเคอ่ะพร้อมไหมคะ ด้วยประโยคนี้เลย
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะโอเคไปพี่ก้อย กลับมารวมตัวกันอีกครั้งเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างครับรวมตัวอีกครั้ง
ก็ดีฮะไม่ได้เจอนานนะครับไมค์ไม่อยู่ไมค์ไปถ่ายหนัง
เออ
ใช่ไปถ่าย
อ๋
นะฮะ
หนัง
อ
3 2 3 3อาทิตย์ครับ
พี่ใหม่ก็เลยปล่อยเขาสองคนไปด้วยกันตลอดค่ะ
เฮ้ย ผมอยู่ที่ไหนเขาก็ไปของเขาเองไม่ใช่หรอ
อ๋อ
ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ไมค์ตลอดพี่ไมค์ทำงานหนักทรงงานหนักมากๆใช่แต่วันนี้ก็กลับมาเขาโอ้เขาหล่ออย่างกับเทพเจ้านึกว่าเขาลอยมาวันเนี้ย
ครับ
นี่
หรอ
เขายังไม่แต่งหน้าเขาลอยมาอะไรขนาดนั้นผมก็งง
คือตอนที่เขาเดินมาเรารู้สึกไง
รู้สึกว่าโอ้ว้าวเฮ้ยอะไรขนาดนี้เนี่ย เขาไปต่างประเทศมาเขา
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเราชมกันเองทำไมเนี่ย
ไปเก็บเกี่ยวอะไรมาเขาไปกินอะไรมา
เดี๋ยวเขินนะครับเพราะว่าพระเอกช่อง7กับพระเอก
เออ
Exact ไม่เอาช่องวันนะ Exact แล้ว
ช่องห้าครับ
ไม่ การที่คุณพูดอย่างนี้นะคะคุณบาย
ไมค์ก็เกิดทันนี่
มันจะบอกอายุคุณนะคะ
เขาเกิดทันนี่ถึงรู้ว่า
เขาทันที่ ทันเพราะมอต้นผมดูอยู่ Exact
มอต้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
จ้ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าซีรีส์ก็ยังถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆเออ
ครับ
feedback จากแฟนๆเขาว่ายังไงบ้างเขาอยากดูเออพวกเรากลับมาเล่นด้วยกันหรือยังไงคะ
จริงๆ feedback ดีเพราะว่าโทษทีเสียงผมพอดีความเสียงอักเสบครับ <coughs> feedback ดีเพราะว่าจริงๆเราจะมี Shine World Tour
ค่ะ
Shine Show เริ่มวันที่15พฤศจิกายนนี้ที่ไทยที่แรกก็ถือว่าได้เจอแฟนๆอีกรอบหนึ่งจากบรรยากาศ แบบ70 60เนี่ยก็คงมีความสุขมากก็แฟนๆได้เจอกันแน่นอนครับ
ครับ
เริ่ม
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมี
วันที่ 15นี้เริ่มที่ไหนก่อนคะ
15นี้เริ่มที่
ที่อยู่ที่นี่ครับอยู่ในมอ
นี่ครับ
อ๋อที่
ฮอนี้ครับ
จัดที่นี่
อ๋อ
ฮอนี้เลยนะ
ครับ
วันนี้คือมาชมรังก่อน
ครับ
ครับ
ใช่
มาดูพื้นที่
มา scout location
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีไปต่างประเทศด้วย
ค่ะ
นะครับเราจะมีมาเก๊าอันนี้คือที่
ค่ะ
confirm แล้วนะครับแล้วก็อีกหลายประเทศ
ครับ ใช่
นะฮะก็ไปเจอแฟนๆหลายที่เลยครับ
มี ใช่
คร่าวๆกี่ประเทศอะ
คร่าวๆเหรอ ที่มายรู้อ่ะ
พี่ใหม่ไม่รู้แต่ยูโรต้องรู้
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ผมไม่รู้อะไรเลยครับ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
กี่ประเทศคะพี่หมาย
ได้ยังบอกได้ยังบอกได้แล้วแหละ
พี่วันบอกได้พี่ใหม่บอกได้
อีกหลากหลายประเทศก็ติดตาม
เพราะว่าต้องเอางี้
หลายประเทศ
ผ่านทางแพลตฟอร์มของทาง Be On Cloud ครับ
อ่า
ไปทุกประเทศแบบคิมพอสเลยไหม
เก่งมาก
ไปหลักไปเยอะกว่าคิมพอส
นะ
ไปเยอะไปเยอะ
อ่ะแล้วสรุปประมาณกี่ประเทศคะเอาแค่ประมาณ
ยังสรุป ไม่ได้เพราะลูกค้ายังไม่ซื้อทั้งหมด พยายามให้ลูกค้าซื้ออยู่แต่แน่ๆมีไป South America ที่เราไม่เคยไปมีไปเอเชียที่หลากหลายเมืองหลากหลายประเทศอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีที่ไทย15นี้ใช่
อ่ะตอน อ่า
ครับ
จะตามไปด้วยไหมครับตามไปด้วยไหม
มีค่าตั๋วเครื่องบินไหมคะ
เออ
จริงๆครั้งนี้เราต้อง plan การทำงานที่แบบข้ามปีเลยสิถ้าอย่างนั้นนะพี่มาย
ประมาณนั้นใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าโปรโมเตอร์ท้องถิ่นอะไรเงี้ยเขาก็ต้องการคิวที่มันชัวร์ๆอะไรเงี้ยเราก็จัดตารางให้เขา แต่ว่าแต่ละคนก็จะมีโปรเจกต์ที่แตกต่างกันออกไปพิเศษด้วยแบบผมก็อาจจะมีหนัง ที่ตอนนี้เดี๋ยวรอรายละเอียดเพิ่มเติมว่ายังไงของพี่สนก็มีของยูโรก็มีครับ
ครับ
ครับ
จัดการยากไหมระหว่างการที่เราต้องไป world tour กับงานที่เราจะต้องทำอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
งานที่ทำอยู่
ด้วยความที่ว่ามันล็อกล่วงหน้าคือเขาจะบอกเนิ่นๆนะครับก็เรื่องคิวไม่น่ามีปัญหากันเนาะ ครับ
คิวใครยากสุดคะ
ใช่
น่าจะเป็นพี่ไมค์นี่แหละใช่ไหมพี่ไมค์ช่วงนี้อยู่ต่างประเทศด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คิวผมจริงๆคิวผมง่ายครับคิวผมง่าย คิว คนอื่นน่าจะยากกว่ามึงไม่พูดอะไรเหรอวะ
เออทำไมเงียบเลยอ่ะ
เงียบจัง สัตว์
เอาฟังเลย
แปลกเหมือนกันนะเนี่ย
ครับให้พี่ๆพูดไปครับ
แปลกเหมือนกันนะคะทำไมวัน
อ่ะ
ผมเป็นเด็ก
นี้ยูโรเงียบ
เล็กผมเป็นเด็กเล็กผมก็ได้ให้เกียรติพี่ๆพูดครับ
แต่ตอนอยู่สองคนเธอก็พูดเยอะนะคะ
ครับอันนี้ให้เกียรติ
ทำไมเวลาอยู่กันเองนี่คือ นายพูดเก่งสุดเลยนะ
อ่า
ใช่ไงก็ผมให้พี่ๆพูดไงผมพูดมากเลยไร้สาระ
หรือเพราะพี่มายยืนตรงกลาง
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยครับ
อ่ะพี่
อ่ะไป
ให้พี่ไมค์พูด
ไม้สลับพี่สลับ
อยู่ตรงกลางอ่ะ
อ่า
ยืนตรงกลางก็มีค่าเท่าเดิมไม่ได้พูดเยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะพี่ถามมาเลย
ไม่ใช่โดยปกติไม่ใช่โดยปกติยูโรเป็นคนพูดน้อยมาก
ใช่ครับใช่ครับเป็นคนพูดน้อยมากเอออะไรอ่ะ
อันนี้คือประชดใช่ไหม
ยืนตรงนี้ถูกแล้ว
ใช่เหรอ
ครับ
ยูโรน้องน้องใหม่ในการ fan meet เราเตรียมตัวยังไง
เตรียมตัวยังไงเหรอครับ
ใช่
คือถามว่าเป็นน้องใหม่เนี่ยผมก็มีประสบการณ์ทางด้านการโชว์อยู่แล้ว
เออ
ผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องเตรียมตัวยังไงมากขนาดนั้นนะผมใช้ความสามารถและศักยภาพของผมในการใช้เพื่อที่โชว์ออกมา
เออ
ครับเลย ถ้าพูดถึงเรื่อง skill การเต้นเนี่ยผมว่าคนเรามันสามารถพัฒนากันได้
อ่า
วันก่อนที่คุณเห็นอาจ ผมอาจจะไม่ได้มีความสามารถมากแต่เราสามารถฝึกและทำให้เราเก่งได้
เออ
ใช่ครับและแต่วันนี้ยังฝึกไม่เสร็จเลย
<laughs> วันนี้ไม่ได้ฝึก
อ๋อวันนี้
ตอนนี้ไม่สำเร็จฮะ
โอเค
ก็ค่อยๆไปครับ
ครับ
อ่ะพี่สุนเป็นไงบ้างพี่สุนเป็นไงบ้างตามเขาทันไหมล่ะเนี่ยเรา
อ่ะพี่สนแล้วครับ
ก็
เออ
พยายาม catch up อยู่นะฮะเราก็ผ่านคอนเสิร์ตมาหลายอันแล้วนะ
อ่า
นี่เราก็พอมีประสบการณ์แต่ว่าแบบ การ คือทุกครั้งที่ผมออกคอนเสิร์ตเนี่ยก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเราก็อยากจะแบบเฮ้ยเด็กรุ่นเนี้ยเขา ร้องเพลงกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย เจนนี้
สะเทือนอารมณ์เหมือนกันนะ
สะดุดขาตัวเองแล้วหนึ่ง
ไม้เราก็รุ่นเดียวกันแหละ ก็อยากทำให้ดีที่สุดครับ
ครับ
ครับ
เขามีรุ่นพี่เขามีบอกไหมคะ
เออใช่รุ่นพี่เรา
พี่ไมค์เขา
รุ่นพี่ก็มีแนะนำบ้างครับ
เขาประสบการณ์เยอะสุดแล้วตรงเนี้ย
เออ
บาสบอกกล้าเว่าเลย ไม่กล้าพูดเลยครับว่าเป็นรุ่นพี่แนะนำพี่สนจริงพี่สนเขามีของเยอะอยู่แล้วต้องไปดูดีกว่าว่าเขาจะโชว์ของแบบไหนที่แบบแฟนๆเห็นแล้วหลง
เออ
ไปดูของที่บ้านพี่ไหม
หลงไหล
ไม่ใช่
แล้วความพร้อมของวันที่15นี่ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่ครับ
ก็จริงๆไปสักผมว่าสักประมาณ 40%แล้วครับคือผมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเลยเมื่อวานแล้วมานี่เลยผมเลยไม่รู้เยอะแต่ว่าพวก pre-production เนี่ยน่าจะแบบ 80-90% แล้วที่เหลือเป็นเรื่องของการซ้อม
ครับ อีก 60%ก็คือเหลือพี่มายคนเดียว
ใช่
ยังไม่ได้ซ้อมอะไรกันเลยกับเขา
ใช่อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ใกล้แล้วสนุกแน่นอนสนุกแน่นอนครับ
อย่างความพิเศษของ
ครับ
fan meet ครั้งนี้คือที่เราเตรียมไว้ให้แฟนๆพอ spoil
มันจะเห็นอะไรอะไรที่ไม่ได้เห็นในเรื่องคือถ้าใครดู Shine The Series แล้วชอบซีนในนั้นเนี่ยมันจะเห็น hidden scene คืออะไรก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในเรื่องแล้วมาขยาย
เดี๋ยวนะเราจะได้เห็น
จริงเหรอ
ใช่
ซีนที่เราชอบเลยเหรอ
มันไม่ใช่คอนเสิร์ตอย่างเดียว
จริงเหรอ เออ
มันจะมี
เราสามารถ
ใช่
ความเป็น
โหวตได้ป่าวว่าเราชอบซีนไหน
มันคือมาจากเวอร์ชั่นที่ UN-cut แล้วแต่นี่คือเวอร์ชั่นที่มันเอาให้มันซูมกว่าเดิมให้เห็นชัดกว่าเดิมใช่
อ๋อเลย
งั้นพี่ขอสองซีนซีนห้องสมุดกับซีนทะเล
อ้าวนี่ไปอ่านบทมาไหมเนี่ย มีใช่ไหมไม่รู้ได้ไงเนี่ย
เราจะได้เห็นซีนนี้บนเวที
ซีนห้องสมุดพูดก่อน
ฮะ
ก็อาจจะมีก็อาจจะมีก็อาจจะมี
ซีนห้องสมุดไม่มี
ไม่มีหรอ
ใช่มันมีซีนหลังห้องสมุด
เออ
ที่มันอยู่ลึกกว่านั้นอยู่ใต้โต๊ะทำงาน ใต้โต๊ะอ่านหนังสือต้องรอชมก็เป็นอะไรที่ hidden hit อะไรนะ
Hidden
เด่น
hidden scene ครับก็รอชมวันที่15ที่ยูเนียนมอลล์ครับผม
ครับ
แล้วทำไมต้องสลับมาสลับไปสลับมาอยู่เนี่ยเล่นตาอะไรกันเนี่ยก็อีดนตรีป่ะ
สลับแก้เขินสลับแก้เขิน
ครับ
อ่ะงั้นให้ฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับ
ครับพี่ไมค์
เอาเลยครับ
พี่ไม้
พี่ไมค์ฝากเลย
พี่ไม้เขาเจ็บคอ
ผมยังเจ็บคอจริงๆ
ก็
ฝาก
พี่เป็น
ขอฝากนะครับคอนเสิร์ตชายโชว์นะครับวันที่ 15 ที่จะถึงนี้นะครับบัตรขายหมดแล้วเนาะ
ตามหมดแล้ว
นะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราก็ทำตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้โชว์นี้ให้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับ
ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ
โอ้ยน่ารักเชียว
ไปดูว่าห้องสมุดจะเป็นยังไงแล้วก็ทะเลเนี่ยเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันข้างขึ้นหรือข้างแรม
นี่
เดี๋ยวไปดูกันถ้าใครเคยดูชายจะเข้าใจครับ
นะ
แล้วถ้าใครไม่เคยดูชายล่ะ
อ้าวก็ต้องไปดูก่อนนี่ไง WeTV ไงข้างหลัง
ยังมีเวลายังมี
ดูย้อนหลัง
ใช่
เวลา
ได้ใช่ครับจริงๆสนุกมากสนุกมาก
ครับ สามารถไปดูชาย The Series ย้อนหลังได้นะครับทาง WeTV ครับผม
จ้ะครับ
แฟนมีครั้งนี้มี live streaming ไหม
มี live streaming ด้วยครับ
อ๋อแต่ว่าซื้อ
ใครที่พลาดบัตรโซเอาซื้อ live streaming ได้
ใช่หรือว่าต่างชาติใครๆที่อยู่ต่างประเทศอาจจะไม่สะดวกมาจริงๆอย่างเงี้ยก็ดูย้อนดู live streaming ได้ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณคัรับ
บ
ครับ
เสิร์ชก่อนนะคะ
เขินมาอยู่ข้างพระเอกช่อง 7ได้อะไรอย่างงี้ทำก็
เออเอาเถอะนะ
นะ
ทำ ครับ
ครับ
เจอกันครับ
ขอบคุณนะครับ